ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา เช้าวันนี้ ก็อยากจะมาพูดจากัน ที่มีปริศนานะก็เรียกว่ามี น้ำจากบนอากาศนะตกลงมา เป็น ช่องๆเป็นช่วงๆหรือเป็นระยะระยะเล็กๆเนี่ยนะครับเป็นวงๆแคบๆเนี่ยนะครับ นะเหมือนเขาเรียกที่โบราณเขาเรียกกันว่าฟ้ารั่วนะฮะฟ้ารั่วน้ำจากฟ้าลงมาเป็นช่องๆเป็นเส้นๆประมาณนี้ก็หยิบปริศนาเหล่านี้ มาคุยกันนะครับในเรื่องธรรมชาติในเรื่องชีวิต ในเรื่องสิ่งที่เป็นอัศจรรย์ต่างๆของการดำเนินชีวิต กันมาตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบันนี้ ความรู้สึกต่างๆที่เราได้ใช้ชีวิตกันนะสิ่งที่เราจะหวน เรื่องราวอันอัศจรรย์ที่เราไม่ได้คาดฝันคิด ก็คิดได้ยากเหมือนกัน โลกยุคใหม่เราเห็นความ นะเปลี่ยนแปลงหรือความที่เหตุการณ์ต่างๆได้เกิดขึ้น ก็ทำให้เรา เป็นข้อสงสัย นะครับ ความจริงมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเหมือนกันนะฮะ ที่เรา ได้ใช้ชีวิตผ่านมาเนี่ยนะฮะ แต่นี่ธรรมชาติต่างๆอย่างฝนตกจากฟ้าเนี่ยนะฮะเราเคยพูดจากัน ฝนตกไม่ทั่วฟ้าเราเคยพูดจากันแบบนี้ แต่นี้เหตุการณ์ที่เราสามารถรับรู้นะจากสื่อต่างๆเนี่ยให้เราได้เห็นว่า นะมีฝน ตกนะเรียกว่าตก เหมือนกันแต่ตกรัศมี เม็ดสองเม็ดเนี่ยระยะวงแคบๆตกเป็นระยะระยะไม่ได้ต่อเนื่องนะครับ จึงมีคำพูดนะว่าฟ้ารั่ว จริงๆธรรมชาติเนี่ยถ้าเราจะมองเรื่อง ธรรมชาติแล้วก็คือมี นะก้อนน้ำอยู่บนอากาศหรือก้อนเมฆ อย่างนี้ แล้วก็อาจจะได้รับสัดส่วนที่พอดีนะอาจจะเป็นเรื่อง นะแสงความร้อนจากสะท้อนจากจุดหนึ่งจุดใดก็เป็นได้นะครับแต่นี้ สิ่งที่เราจะพูดเป็นนามธรรมอย่างนี้ นะว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์นะเฉพาะเรื่องเฉพาะราว มันก็แปลกดีเหมือนกันอย่างพื้นธรณีพื้นดินเราก็เช่นกัน บางจุดก็มีการยุบตัวหายไปเป็นช่วงเป็นช่อง นะลึกนะจนกระทั่ง เราเห็นกันในสื่อสารต่างๆเนี่ยจมดินไป บ้านเป็นหลังก็หายไปทั้งหลังเป็นช่องเดียว นะครับรถยนต์เป็นคันสองลงไปทั้งคันก็มี ในดิน เพราะฉะนั้นธรรมชาติต่างๆเราก็เห็นมนุษย์เราเนี่ยหรือสัตว์ทั้งหลาย ก็ดีเนี่ยนะ บางทีก็จะอยู่มาก็ ตายไปเฉยๆแล้วก็เกิดก็ฟื้นมาใหม่ ของอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่เราถือว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์เหมือนกัน บางท่านได้ยินเนี่ยเสียชีวิตมาหลายสิบวันก็ยังฟื้นขึ้นมาได้นะครับ นะบางท่านก็เสียชีวิตชั่วคราว 2-3 วันก็ฟื้นกลับมาได้แล้วก็มีเรื่อง มาเล่าให้พวกเราได้ยินได้ฟังกัน หลากหลายด้วยกันนะครับ ทีนี้ อะไรก็ตามที่เราสามารถน้อมความเป็นมงคล เข้าหาตัวเราเนี่ยนะฮะ เราก็จะรู้ว่าเราก็ยับยั้งกันในเรื่อง การกระทำของชีวิตเนี่ยนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆเป็นทั้งดี และเป็นที่ร้ายทั้งร้ายเนี่ยนะฮะ มันอยู่ที่เราสั่งสมบุญกุศลอะไรเหมือนกัน ถ้าเราอยากมีความอบอุ่นหรือมีเพื่อนนะสนิทคู่ใจ จะมากจะน้อย ก็ไม่ใช่หมายความว่าเป็นเรื่องที่เรา กังวล แต่สิ่งที่เราจะต้องสร้างอยากมีเพื่อนที่คู่ใจเราก็ต้องรักเพื่อน รักมนุษย์เรานะฮะ พูดจากันก็มีความรู้สึกที่มันสามารถเกิดความสุข กันได้นะเพื่อนคู่ใจ เราก็ต้องสร้างความรักความยับยั้งความเห็นอกเห็นใจ ซึ่งกันและกันอันนี้เป็นเรื่อง สำคัญมากๆเหมือนกันนะครับ พวกเราที่ใช้ชีวิตกันเนี่ยก็ดู เรื่องราวแห่งชีวิตในการทำหน้าที่ของเรา นะฮะก็ปรากฏว่าชีวิตช่วงเดียวสั้นๆเนี่ยนะครับมาอยู่ด้วยกันมาใช้ชีวิตร่วมกัน นะระยะสั้นๆเนี่ย แล้วก็พัดพรากจากกันเป็นตำนานของชีวิตกัน นะครับ เล่าสู่กันฟังนะสมัยอดีตนะเขตบางขุนเทียนบางมดเนี่ยนะฮะดาวคะนองจอมทองเนี่ยเราเคย เห็นต้นจากนะฮะ ต้นหมากต้นจากต้นมะพร้าวนะครับ แล้วก็มี พืชผลไม้หลายชนิดนะชมพู่อะไรก็ตามส้มเนี่ยนะ แต่ปรากฏว่าปัจจุบันเนี่ยนะฮะเวลาผ่านไปเนี่ยหลายสิบปี ความที่เป็น สวนผลไม้ดังกล่าว แทบจะไม่มีให้เราได้เห็น นะครับ เพราะสิ่งที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยความเจริญต่างๆซึ่งเรา เหมือนเกิดขึ้น ก็แบบไม่ได้คาดฝันกันล่ะครับความจริงโบราณท่านก็จะมี การประกอบอาชีพเป็นธรรมชาติกันในเรื่อง อาหารเนี่ยนะครับจำเป็นนะครับแล้วก็อาชีพ ก็จำเป็นดังนั้นมนุษย์เราก็จะต้องสร้างอาหาร มาจากอาชีพ ที่ใช้ชีวิตเป็นประจำนะครับสมัยก่อนเนี่ยนะเรา ต้องพูดจากันเรื่องบรรยากาศสดชื่นนะครับ รู้สึกเบิกบานยามเช้าเราตื่นเช้าๆเราจะเห็นความ เป็นจริงของบรรยากาศในเขตฝั่งธนสมัยอดีตนั้น นะครับไม่ใช่หมายถึงมีแต่ฝุ่นสมัยนี้มีแต่ฝุ่นนะครับเท่าที่เราได้ยินได้ฟัง การประกาศของหน่วยงานของรัฐบาลก็ดีเนี่ยนะฮะ ว่าขณะนี้มีฝุ่นในพื้นที่ กรุงเทพมหานครเท่านั้นเท่านี้นะฮะ นั่นก็เป็นส่วนที่เราต้องหยิบขึ้นมาให้ดูเหมือนกันว่าธรรมชาติของชีวิต ของสิ่งที่เราได้เกี่ยวข้องกันนั้น นะครับก็มีหลายชนิดที่เราได้ดูนะฮะแม่น้ำลำคลอง สมัยเก่านะในแม่น้ำเราก็ตักน้ำในแม่น้ำ นำมาใช้กันในเรื่องหุงต้มในเรื่องการ รับประทานหรือดื่ม อย่างนี้แหละครับแปลงทำอาหารกัน ระบบน้ำนะที่มีการผลิตกระทำขึ้น ในยุคปัจจุบันก็ต้องมีเครื่องกลั่นเครื่องกรองมีทั้งเคมีผสมเข้าไป สมัยก่อน สมัยอดีตนั้นนะฮะเราจะเห็นว่า ความ คล้อยตามธรรมชาติเนี่ย เราเคยนั่งเรือแล้วก็พายเรือได้แล้วก็นอนในเรือใช้ชีวิตบนเรือกันสมัยเก่าๆนะครับ แล้วก็จะมีบรรยากาศเรื่อง นะก็เรียกในน้ำเนี่ยก็จะมีสัตว์น้ำมีทั้ง พืชในน้ำ ก็เหมือนกันบนอากาศก็เช่นกันนะก็จะมีก้อนเมฆ นะลอย บนฟ้าเนี่ยนะฮะ ลอยไปแล้วก็มีจินตนาการ เกิดความเพลิดเพลินเป็นบรรยากาศอย่างหนึ่งให้เราได้เห็น นะครับแต่ในยุคใหม่ๆบรรยากาศบนท้องฟ้าก็ไม่เหมือนอดีต ที่เราเคยมองกันนะ มองแล้วโล่งสว่าง แล้วก็มีสิ่งที่ ลอยบนอากาศก็จะมีเรื่องก้อนเมฆ ที่มาทำให้เกิดฝนกันนะครับ เป็นช่วงๆแล้วจะมีบรรยากาศต่างๆในเรื่อง ความร้อนความเย็นก็ไม่เหมือนกัน ก็ทำให้เราได้รู้ว่าธรรมชาติต่างๆมีชีวิตนะครับ เราไปทำร้ายชีวิตธรรมชาติเนี่ยต้นไม้ก็ดีน้ำก็ดีนี่นะฮะ บรรยากาศต่างๆก็เกิดความไม่สมดุลกันด้วยนะฮะ ทำให้เกิดชีวิตมนุษย์เราก็กระทบ กับธรรมชาติซึ่งไม่ดี ก็ทำให้ เรามีชีวิตที่เปลี่ยนจากเดิมกันไปนะครับ สมัยอดีตก็เคลื่อนไหวร่างกายนะมีหมู่คณะอบอุ่นได้สังคมรอบข้าง แต่ยุคปัจจุบันนะ คุยกันยังไม่พูดกันด้วยคำพูดใช้ สื่อสารพูดจากันใช่ไหมฮะ นั่งหลังพิงกันแต่ก็คุยกันทางมือถือทางโทรศัพท์ นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วโลกแห่ง <coughs> ที่เราใช้ ชีวิตร่วมกันเนี่ย ก็มีสิ่งที่เราได้น้อมสู่การพิจารณาเสมอ นะครับ จริงๆแล้วเกิดจากจิตใจต้องสร้างด้วยจิตใจของเราให้มีความสุขและความเบิกบาน และรู้สึกเกิดขึ้นแล้วเนี่ยความรู้สึกเหล่านี้ สั่งสมไปด้วยการพัฒนาให้เกิดขึ้นทางใจอย่างมั่นคงนะครับ ถ้าเราไปเอนเอียงไปยึดมั่นในกระแสสังคมโลก ซึ่งมันไม่แน่มันแปรปรวนมันไปเรื่อยๆ เสื่อมโทรมไปเรื่อยๆก็ทำให้จิตใจของเราตกต่ำไปเรื่อย นะครับไม่ได้พัฒนาให้จิตใจของเรามีความสุขความเจริญเหมือนอดีต ที่เราเคยเป็นกันนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องน้อมเสมอในแนวทางที่เราได้ยินได้ฟังและเปรียบเทียบชีวิตกัน ชีวิตเราเนี่ยคำว่าทำไมต้องประเมินผลการใช้ชีวิตด้วยความสุข ได้รับบรรยากาศของการใช้ชีวิตยิ้มแย้มแจ่มใสมีชีวิตที่ปลอดภัย มีชีวิตที่มีหมู่เพื่อนได้รับความอบอุ่นกันทางใจ แล้วเราก็มาเรียนรู้กันในเรื่อง การแบ่งปันการเกื้อกูลการที่ระลึกสิ่งที่ดีงาม ให้กันและกัน นะครับอันนี้เป็นเรื่องปราณีตมีแต่เจริญขึ้นมีแต่สิ่งที่เรา ได้รับความเรียกสมบูรณ์ในชีวิตเรา นะครับถ้าเราไปคาดหวังหรือสิ่งที่เราไปยึดมั่นถือมั่นกับภายนอกในกระแสโลก เราไม่สามารถที่จะไปควบคุมยึดมั่นถือมั่นสิ่งเหล่านี้ นำมาเพื่อเกิดแนวทางถาวรกับเราได้เลยนะครับ ถนนเนี่ยเราเมื่ออดีตก็จะเป็นที่ราบเรียบโล่ง นะครับก็มี เสาไฟฟ้าประปราย แต่ยุคใหม่ๆถนน 2-3 ชั้น เราก็น้อมดูว่าความเป็นจริงของโลก ที่เคยสวยสดงดงามเนี่ยนะครับและปัจจุบันเราก็เห็นว่าเปลี่ยนแปลงไป นะครับเกิดความรู้สึก เป็นใยแมงมุมและมีขยะมีใยแมงมุมบนหัวบนด้านบนอากาศ เราก็จะเห็นว่า มองภาพถ่ายรูปอะไรเนี่ยก็จะดูว่ามันสวยงามนะครับ แต่ความเป็นจริงในการที่เราอยู่อาศัยในบรรยากาศซึ่งมีฝุ่นมีสารพิษเนี่ยนะครับ มากมายนะฮะ การหายใจก็ไม่สะดวกเป็นโรคเป็นภัยก็ง่าย นะครับอยู่ที่ความเจริญปัจจัยภายนอกมาก เราก็ไม่ได้เปิดนะบ้านเปิดช่องเปิดที่พักอาศัยเนี่ยเป็นธรรมชาติได้นะหน้าต่างประตูต้องปิดกันอย่างนี้นะครับ จะเห็นว่าบรรยากาศเหล่านี้ ถูกบังคับถูกเป็นไปตามกาลเวลาเช่นกัน เพราะฉะนั้นการที่เราได้เห็นธรรมชาตินะคือน้ำฝนเนี่ย ตกมาเป็นช่องช่องเดียว แล้วก็เป็นระยะระยะขาดสายบ้างเป็นสายบ้างเนี่ยนะครับ เราก็ให้เห็นสัจธรรมธรรมชาตินะครับว่า อะไรก็ตามถ้าเราสั่งสมบาปก็ดีสั่งสมบุญก็ดี เมื่อถึงกาลเวลาอันเหมาะสมแล้วนะก็จะเป็นผลทำให้เกิดผลดังกล่าว นะครับเป็นคนๆเป็นจุดๆเป็นสถานที่ นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องน้อมธรรมชาตินั้นเข้ามาหากายใจของเรา แล้วชีวิตของเราเพื่อจะเป็นเครื่องตักเตือน แล้วก็มีการพิจารณา ไปด้วยนะครับ ว่าอะไรก็ตามถ้าหากว่าเรามีบุญมีวาสนาพอดี เราก็สามารถใช้ชีวิตที่เหมาะสมกับแนวทางของเรานั่นเอง นะครับก็พูดจากันหลายๆอย่างที่เรานำมาพิจารณาเรื่องช่องทางของชีวิต มนุษย์เราก็จะสั่งสมความคิดต่างๆไปในเรื่อง พัฒนาปัจจัยภายนอก เพื่อจะหล่อเลี้ยงชีวิตเราให้ดำรงอยู่นะครับ ซึ่งความเป็นธรรมชาติจะต้องเกิดแก่เจ็บตายกัน ก็จึงได้มีการสอนลูกหลานให้พัฒนาชีวิต การประกอบสัมมาชีพการอดออมการมีวินัย จับจ่ายใช้สอยนะ โบราณเขาก็เปรียบเทียบกันนะครับอดเปรี้ยวเอาไว้กินหวานอย่างนี้ ก็เราเคยได้ยินได้ฟังนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากว่าเรามี บุญและมีวาสนาในการที่จะใช้ชีวิตของเรา นะอย่างมีความพอดีแล้ว นั่นหมายถึงเราได้รับความสำเร็จ นะครับประกอบไปด้วย มีสังคมนะครับประกอบไปด้วยมีการเอื้อเฟื้อแบ่งปันสร้างจิตสำนึกทางที่ดีกัน และตักเตือนกันในเรื่องราวต่างๆที่เราเผลอตัวเผลอตนไปก็พูดจากัน นะครับ มนุษย์เราเนี่ยถ้าประกอบไปด้วยปัจจัยสี่แล้วเราก็จะต้องมี หนทางแห่งกำลังใจนะครับที่จะได้แตะต้องสัมผัสยินดี และส่งเสริมกันนะครับจนเกิดบุญเกิดกุศลเกิดบารมี ก็จะทำให้ อยู่กับโลกใบนี้ด้วยความพอดีแล้วก็มีความสุขร่วมกัน นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่ได้เรียนรู้สัจธรรม ก็น้อมนำมาพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้น ในธรรมชาตินะครับ เมื่อเกิดขึ้นตามธรรมชาติเนี่ยนะเราก็จะมีความ พิจารณาไปด้วยในธรรมชาติของพระธรรมคำสอน ไปด้วยเหมือนกันนะครับตาม ประสบการณ์เนี่ยสำหรับแนวทางของผู้พูดในการดำเนินชีวิต ก็จะมองเรื่องบุญแล้วก็วาสนา แล้วก็มองเรื่อง ชีวิตคนแต่ละคนนั้นก็จะมีชะตาชีวิตไม่เหมือนกัน นะครับเราเห็นเราได้ยินเนี่ยนะฮะเราก็อยากจะเป็นอยากจะมีตามคนนู้นคนนี้ คนนั้น แต่สิ่งที่มันเป็นจริงเราก็ไม่ได้สั่งสมบุญกุศลและวาสนา ที่เหมาะสมก็เป็นไม่ได้นะครับ เราอยากจะเป็นคนดีคนร้ายเนี่ยนะ ต้องสั่งสมไปด้วยบุญและวาสนา นะครับจะสร้างปรารถนาจะเป็นฝ่ายร้ายเราก็ต้องมีการสั่งสม การเบียดเบียนการผิดศีลธรรม การล่วงเกินด้วยกายวาจาใจ นะครับทำให้เราต้องเข้าถึงการ เป็นคนที่มิจฉาหรือเป็นผู้ร้าย ขึ้นนะครับการเป็นผู้ร้ายก็ยอมรับเหมือนกันว่าจะต้องรับทุกขเวทนาทั้ง ทางกายและก็ทางใจนะครับ มีสังคมก็เกิดความรังเกียจมากกว่าการยินดี การใช้ชีวิตก็ลำบากยากเข็นอยู่กับสิ่งที่สังคมหมู่ใหญ่ก็แสนยากนะครับเพราะเรา เป็นที่ฝึกฝนอบรมสั่งสมไปด้วยการกระทำของเรา นะครับแต่ถ้าหากว่าเราสั่งสมคุณงามความดี นะครับมีเมตตามีการเอื้อเฟื้อแบ่งปันมีความขยันมีระเบียบ อ่อนน้อมถ่อมตนสัมมาคารวะ นะครับรู้หน้าที่อย่างนี้ก็มีความเจริญ ตามเหตุที่ตัวเองเจริญไปด้วยคิดดีทำดีและปรารถนาดีนะครับ ก็เป็นวัฏจักรต่างๆที่เราได้เห็นธรรมชาติ กำหนดให้เป็นไปเมื่อถึงการถึงเวลาที่เหมาะสม ก็จะทำให้เกิดผลสำเร็จนะครับของชีวิตของหน้าที่ทางใจของเรา นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไปยึดกระแสโลกเนี่ยนะฮะแข่งกระแสโลกนั่นหมายถึงเราชอกช้ำใจนะครับเพราะว่ากระแสโลก ไม่จบ นะวิถีกระแสโลกไปเรื่อยๆนะครับ สมมุติว่าเราเคย ใช้การเคลื่อนไหวด้วย รถจักรยานยนต์รถยนต์รถจักรยานนะครับ แล้วต่อมาจักรยานก็เสื่อมไปเปลี่ยนมาเป็น รถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็มีใช้มีเป็นกันอยู่แต่เนื่องจากสังคมเปลี่ยนโลกเจริญ ก็พัฒนามาเป็นรถที่มีความคล่องตัวสี่ล้อนะ ต่างๆพวกนี้ก็ทำให้เกิดความปลอดภัย มีเครื่องช่วย ต่างๆก็คือเรื่องปรับอากาศภายในใช่ไหม สมัยอดีตที่เราสัมผัสกันเนี่ยเครื่องปรับอากาศภายในรถยนต์ไม่มีนะต้องเปิดหน้าต่างกันหน้าต่างรถยนต์นะครับ นี่คือการพัฒนาแล้วก็ทำให้ชีวิตทั้งหลายนั้น นะ ยึดในกระแสโลกก็จะเจอบั้นปลายซึ่งหนักอกหนักใจนะ เพราะการที่เราหลอมไปด้วย การแข่งขันกระแสโลกบั้นปลายก็จะว้าเหวเหมือนกันเพราะเราไม่ได้มี การพัฒนาการ สร้างจิตสำนึกด้วยสิ่งแวดล้อมหรือสังคม ที่เราจะต้องละอายต่อบาปกันนะครับ ถ้าเราไปยึดกระแสโลกทางเดียวก็จะไม่ละอายต่อบาปก็อยากจะได้อยากจะมีอยากเบียดเบียน อยากเป็นผู้ชนะเนี่ยทำให้เกิดความรู้สึก บั้นปลายนั้นจะมีทุกขเวทนาอย่างแน่นอนนะครับทุกข์ใจทุกข์กายทุกข์แห่งสิ่งที่เป็นไปโดยที่เราควบคุมไม่ได้ ลูกหลานต่างๆสังคมต่างๆก็เกิดความรู้สึกรังเกียจนะ บางทีเราต้องเข้าใจชีวิตกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่เราจำเป็นมากเนี่ย ธรรมชาติต่างๆที่เราได้น้อม วิถีชีวิตเราควบคู่กันแต่ละวันนั้น ก็มีทั้งในชีวิต นะทำประกอบสัมมาชีพเนี่ยฮะรายวัน รายเดือนแล้วก็ราย3 เดือนนะครับ ที่เราน้อมดูเรื่องรายวันรายเดือนแล้วก็ราย3 เดือนเนี่ยก็มีหลากหลายการเลี้ยงชีพกัน นะครับก็รอเลี้ยงรอคอยแต่ชีวิตคนสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องคำนึง อยู่เสมอว่าการรู้จักใช้ชีวิตอย่างพอดี และก็สร้างบุญสร้างกุศลกันด้วยความรู้สึกเห็นใจเขาเห็นใจเรา นะครับการมีเพื่อนมีหมู่คณะกัลยาณมิตรหรือจะมีครอบครัวครองเรือน เราต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนะครับ ถ้าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันเนี่ยเป็นคู่ๆอย่างนี้ จะเกิดความรู้สึกเห็นอกเห็นใจนะครับ ผู้พูดเองเนี่ยก็ได้พูดจากับเด็กๆลูกๆหลานๆนะครับว่าการที่เรา จะใช้ชีวิตนั้นเราจะไม่เลือกปัจจัยเรียกว่าความสมบูรณ์ปัจจัยสี่ นะครับต้องมีนู่นมีวัตถุปัจจัยมากๆแล้วเราก็จะเลือก สังคมเหล่านั้นเข้าไปสัมผัสเกี่ยวข้องแล้วก็ยึดมั่นเชิดชู แต่พระพุทธจะอบรมลูกหลานเสมอว่าเราขอให้เราเดินทางไปสู่เส้นทางแห่งความพอดี และการใช้ชีวิตของเรานั้น ต้องเจริญไปด้วยสัมมาทิฏฐิ นะครับกตัญญูอ่อนน้อมขยัน นะครับแล้วก็สร้างการเรียกใช้ชีวิตด้วยความใจเขาใจเรา นะครับเราจะไม่มุ่งหวังว่าโอ้คาดหวังใดๆกับสิ่งที่ มีการนำเสนอชี้แจงในเรื่องปัจจัยภายนอก เราจะนำพฤติกรรมนะครับการกระทำด้วยศีลธรรมด้วยหน้าที่ และบางทีเนี่ยผู้ที่ใช้ชีวิตด้วยความสุขความสำเร็จไม่ได้หมายถึงจะต้องโดดเด่นไปด้วยปัจจัยสี่หรือมีความรู้ความเข้าใจมากมาย นะครับ ผู้พูดเองเนี่ยสังเกตนะครับพิจารณามาตลอดจากผู้หลักผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่ ท่านมีความสุขบั้นปลายเนี่ยชาวไร่ชาวนาเนี่ยนะฮะ เราก็เห็นว่าทำไมท่านเบิกบานแจ่มใสยิ้มแย้ม พอดีการจัดอาหารบริโภคการใช้ชีวิตเครื่องปัจจัยสี่ เหล่านี้แหละครับเป็นเครื่องที่เราต้องน้อมดูนะครับจากความขยันแล้วการระมัดระวัง ต่างๆนานาเนี่ยก็สามารถอบรมลูกหลานให้ทำหน้าที่ด้วยความมีเกียรติได้นะครับ มีหมู่เพื่อนเนี่ยที่เรามักคุ้นกันเนี่ยอย่าง ท่านคุณหมออนันต์ก็ดีหรือ กลุ่มในเมืองก็จะมีหลากหลายนะครับ ที่เราได้พบปะกันอยู่ประจำเนี่ยก็มีการพูดจากัน ความคุ้นเคยนั้นเป็นญาติกันอย่างยิ่ง นะครับ ดังนั้นการที่เราเช้าขึ้นมาเนี่ยเราต้องมีการสวดมนต์ทำไมนะครับ การสวดมนต์ยามเช้าหรือยามเย็นเนี่ยเป็นสิ่งที่เรา น้อมสู่ชีวิตเราในสิ่งที่เป็นพระธรรมคำสอน มาเป็นเครื่องตักเตือนตัวเรานะครับ จึงได้มีการระลึกกระทำกันเนี่ยเป็นการสร้าง บุญและวาสนาใช่ไหมครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีงามเหลือเกินนะครับที่เราได้เห็นธรรมชาตินะต่างๆที่ นะเกิดขึ้นแล้วก็น้อมมาในตัวเราเหมือนกัน นะทำให้เราได้มีโอกาสได้พิจารณาชีวิต ว่าการที่จะเกิดขึ้นนั้นเป็นบุญและวาสนานะครับ และโอกาสที่เหมาะสมลงตัว ก็เกิดขึ้นแสดงผลให้เราได้รู้กันนะครับว่าชีวิตนั้นจะต้อง ควบคุมการกระทำเราให้เป็นสัมมาทิฏฐิกันนะครับ ก็สมควรกับเวลาก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ และคุณของคุณงามความดีนั้นทั้งหมดทั้งปวงมอบหมายให้พวกเรา พุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ